แพะนั่งได้เจ็ด
เธอขับดีๆหน่อย
โอ้ย อ้าว
โอ้ยรถฉันถลอกหมดแล้ว
ถลอกแต่เราเปลี่ยนสีแล้วนะ
เปลี่ยนสีแล้วเธอก็ทำถลอกอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมรถใหม่ของฉันน่ะ
โอ้โห
ขับดีๆสิเธออะ
เธออะเธอนั่นแหละ
โอ
เธอ้
ยขับดีๆสิ
โอ้ยเพื่อน อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
นี่ไงถึงที่ฟาร์มแล้ว
โอ้ ฉันอยากได้แพะฉันอยากได้ เจ็ดตัว
เอาแพะเจ็ดตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่อยากได้สัตว์เจ็ดตัว
เหรอ
ฉัน
อะไรบ้างล่ะ
วันนี้ อยากได้วัว แล้วก็ตัวที่สาม
โอ้แพะด้วย
เดี๋ยวก็ตัว ที่สี่
พอแล้ว